คำถามแรกค่ะพี่แพร
จะเลี้ยงลูกที่เกิดในยุคเจนอัลฟายังไงให้เกิดผลดีที่สุดคะแล้วแม่ต้องรับมือยังไงดีคะ
แนะนำยังไงดีคะอาจารย์คะ
จะเลี้ยงลูกในยุคดิจิทัลเนี้ยนะคะใช่ไหมคะให้เกิดผลให้ดีที่สุด
ใช่เกิดผลดีที่สุด ต้องรับมือยังไงดีคะคำถามกว้างเนาะ
เออกว้าง
ใช
อาจารย์
มาก่เลยค่ะ
จริงๆต้องดูว่ารับมือในเรื่องไหนแต่ถ้าในเรื่องของยุคนี้น่าจะเป็นในเรื่องของยุคไอทีที่แบบอุ้ยลูกติดเกมอาจารย์ลูกแบบว่า
ได้ที
อืม
ติดเพื่อนติดเกมไม่ฟังพ่อแม่ไม่ทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะแบบทำยังไงดีอาจารย์แบ่งเวลายังไงให้แบบเขาไม่ตีกับเรา
ค่ะ อืมจริงๆก็ถ้าเราเริ่มจากเริ่มต้นเลยเนาะถ้าเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเนี่ยค่ะแล้วคือเราปลูกฝังเขาอะค่ะถ้าเราเป็นคนหมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าลูกก็คือต้องรับเทคโนโลยีรับไอทีเข้ามาในยุคดิจิทัลนี้นะคะอย่างตัวเราเองเนี่ยเรามีการทำข้อตกลงกับลูกแต่ว่าถ้าเกิดระยะแรกๆระยะเล็กๆเราก็แค่คัดกรอง
อืม ค่ะ อืม อือหือ
สิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่มันง่ายๆและสร้างสรรค์ให้กับเขาให้เขารับสิ่งพวกนี้เข้าไปก่อนพอ step ต่อมาเขาโตขึ้นเขาอยากจะรับเทคโนโลยีที่มัน
อืม
complex หรือมันซับซ้อนมากขึ้นเราก็มีหน้าที่ในการกลั่นกรอง
อือหือ
ว่าสิ่งที่เขารับมานั้นน่ะมันเหมาะสมหรือไม่และเรามีการทำข้อตกลงกับเขาในเรื่องของการจำกัดเวลาอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าในบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคนคัดกรองเป็นคนให้ข้อแนะนำเป็นคนแบ่งเวลาให้ลูกแล้วก็เป็นเหมือนถ้าเราเข้าใจลูกตั้งแต่ต้นมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้แบบลูกเขาก็เข้าใจเราแล้วก็
จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงดูเชิงบวกที่เราคุยกันมาเนาะทั้งในเรื่องของระเบียบวินัยใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องของการรับผิดชอบตัวเองแล้วก็สร้างแบบคือมันต้องคุมตัวเองให้ได้อะไม่ใช่ว่า
ใช่ ค่ะ ใช
ใช่
แบบคุมได้จากไม้เรียวของแม่เพราะว่าในที่สุดพอลูกโตขึ้นไปเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันอยู่มีอะไรในเน็ตเขาใน
่ๆ อืม ใช่
account ของเขาหรือว่าในห้องนอนเขาหรือ VR เข้ามาเมื่อไหร่นี้วิบัติแน่เลยค่ะถ้าเรายั่งคงควบคุมลูกด้วยแค่ไม้เรียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเสริมสร้างเรื่องของวินัยเชิงบวกให้ลูก
ใช่ ใช่ ใช